เพื่อนแข็งหมดแต่ผมต้องซ่อมอ่ะต้องซ่อมให้ได้สักคนแหละ
ไปถึงทองไปถึงทอง
ทำไมชื่อมันไม่ขึ้นสักคนเลยวะ โอเคผมว่าผมไปทุบดีกว่าฮะ
ข้างบน
ข้างหลังไม่ต้องไปสนใจมาปิดธง
เล่นข้างบน
เร็วเร็วอยู่อยู่ข้างหน้าแล้ว
ทำไม มันหลุดหมดเลยวะ
ให้แล้วมาพิศาจพิศาจมันเอ๋อแล้วเอ๋อแล้ว
เล่นเดี่ยว
ผมเห็นคนผมคนคนแข็งซ่อมก่อน ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้วอย่าเพิ่งวิ่งดิ ไม่เป็นไร ปิดธงปิดธง ดาบแตก กดซ่อมแล้วอ่ะ ดาบแตกซ่อมแล้ว เพื่อนแข็งแม่งเอ้ยไหล ตอนนี้ก็ทับธงได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เรากันตรงไหนกันกันตรงไหนอยู่
ติดแข็งหมดแล้วเนี่ยตายหมดแล้วดูโบอยู่
ไปแล้วไปไหนหมด หน้าบ้าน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  เอาเลย
เจ็ดโมงแล้วเจ็ด
แม่ง ตายแล้วแม่งโดนอย่างนี้แล้ว
อีโมอยู่โมอยู่อ่ะ อ๋อ
ทำดีทำดีทำดี
ไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ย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 ข้างๆเนี่ย
โอเค assassin เห็น assassin assassin guild เรานี่หว่าพันเรา โอเคดันได้ไหม ตอนนี้พยายามดันแกะนะฮะ ดันทั้งพัน มีใครแตกไหม
ทางซ้ายทางซ้าย
ตอนนี้โอ้โหโอ้โหแหลกแหลกนะ
ตบมันตบมันตบมัน
ผมต้องทุบคนก่อน
ไปเลยจัดจัดที่ทีละคนเลยที่
ทับไปเลยทับไปหมดแล้ว
เจ็บหมดแล้วเจ็บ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 ใครแม่งดิสอีกแล้ววะ เพื่อนผมเข้า เข้าซ้ายนะ ขึ้นซ้ายบนก่อน
ไหนไหนมาโบไหนไหนมาไหนมาไหนมาโบหน้าวับก่อน
ไหนโบหน้าวาร์ป ไหนไหนไปโบหน้าวาร์ปครับ มันนึกว่าจะขึ้นมาได้จะทุบซะหน่อย
ไหนไหนไหนโบหน้าวาร์ปไปก่อนตูนอ่ะ
โอ้แตกกันหมดเลย ซ้อมดาบนะเซฟ
เสกมาตายดิเสกมาตายดิ ไหนมาโบหน้าวาร์ปไหนโบหน้าวาร์ป
สองตัวในดงถอยหน่อยขยับหน่อยขยับ แล้ว
damage damage แกะแรงมาก
ไหนลง
ตายครับ เลือดเลือดลดรัวมากเดวิลไอแตก โอ้ผมขึ้นไปซ่อมเจ็บมาก โอ้โห
มันต้องเอาผมต้องสั่งแรงดัน
ต้องพยายามซ่อมให้ได้นะ แต่เพื่อนแตกกระจายเลยเนี่ย ดูดิผมกดซ่อมทีแล้วแบบ
ไหนหมดแล้วไหนแกะหมดแล้วไหนแกะ
ไหนแกหมดแล้วผมนะ ผมว่าผมฆ่าคนดีกว่าจังหวะนี้
ไหนหมดไป
เดี๋ยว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 คิวไอ้บังมาคิวไอ้บังมา
กลับไปเลยยัดหน้าบ้าน
โอ้โหมันกระตุกมากครับทำไมผมเดินขึ้นหน้าไม่ได้เลย
เยอะ
โอเคค่อยๆขึ้นหน้าไปค่อยๆขึ้นหน้าไป
มาแล้วไป
นิดนึงเอ้าไม่เดินวะ เอ้าตัวผมอยู่ไหนวะเนี่ยเออเดินโอ้โหแม่งแหลกแหลกสุดๆเลยฮะ อ้าวเขาบอกบีวิงหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับแกะหมดแล้ว
ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยเว้ยซ่อมไม่ได้
โดนขนาดนี้
ไอ้เหี้ยเท้าเทพที่มันวิ่งดีจริง
เท้าเทพมันวิ่งดีจริง
ว้าววิ่งดี
แต่สัตว์แค่มา
เขาบอกให้ไปซ้ายบนนะฮะ ผมต้องอยู่โซนหลังคอยฆ่าคนข้างหลังฮะ
เอาหมดเอาหมด
มามามาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ทุบยากมาก
ก็เอา
โอเคทุบได้แล้ว
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาไหนผมมา
เดินขึ้นไปที่ซ้ายบนอ่ะ
โอเค
ลงมาแล้วเนี่ยไหล
นิดนึงอีกนิดนึงติดอะไรวะเนี่ยเดินไม่ได้ใครเอามือข้างๆใครเอามือข้างๆทุบไม่ได้ โอ้ยไหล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  แหลกมากครับแหลกมากอยู่นิ่งๆก่อนนะอยู่นิ่งๆก่อนใส่โล่ไว้เดี๋ยวเจ็บยังหยุดเดินไม่ได้ครับ สั่งตัวเองหยุดเดินไม่ได้ โอเคโอเคหยุดเดินได้แล้ว
ได้แล้วครับพี่ได้
เทเทเข้าไปนะตอนนี้เราเอากิวอะไรอยู่ครับผมอยู่เอา exclusive อยู่นะฮะ โอ้ยไหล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 อีกแล้วไปขวาล่างฮะข้างหน้าปิดโดย วี ไอ พี และ เอฟ โอ แซด ผมปิดเอฟเฟกต์แล้ววิ่งขึ้นบนก่อน ไปรวมกับเพื่อนให้ได้ ผมรวมกับเพื่อนได้แล้วครับ
ของคนยังอยู่ซ้ายบนคอนเต็มเลย
เดี๋ยวผมไปดูให้
ผมเดินเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 งนี้ไม่ work ให้เพื่อนนำไปก่อน
ทุบกับเอาโปเอาโปกลับแล้ว
ต้องทุบแล้วฮะ
โอ
เครอดแล้ว
ไอ้ลง ป่าบนยอดไม่มีใครลงนะครับก็บอกแล้วไม่มีใครลงเมื่อกี้
เอา
นี่เอา วี
เอฟเฟกต์ก่อนเอฟเฟกต์ก่อนใครมุดอยู่ตรงนี้ไม่รู้ฮะอ๋อเพื่อนเรา
เฮ้ยพี่เหรอเอา พี พีเอา พี
ผมบอกว่า
ตอนนี้ เหยียบ วี ไอ พี อยู่นะฮะพยายามเหยียบ วี ไอ พี
ลงแล้วเนี่ย
ผมใส่โล่ก่อนต้องเข้าไปช่วยเพื่อน
เนี่ยดันแล้วเนี่ยหมดแล้ว เลยเลย
เขาเข้าไป
ผมว่านะเดี๋ยวค่อยช่วยดีกว่าทุบก่อน เหลือคนนึงฮะ
โดนโดน
ตรงนี้ผมต้องฆ่าคนก่อน โอเค โอแซดครับ
ต้องถอยกลับแล้ว
เวทีตามหลังมาครับ ดันเข้าหินเลยนะ โอ้ยตัวไหลตัวไหลตัวไหล โอเคน้องโอ้โหอะไรเนี่ยบ้านแตกครับผม โอแซดเข้านะฮะ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่ง มาดิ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 
เอาเอาเอาผมเข้าไปทุบขนาดนั้น โอ้บ้าไปแล้ว
ยกแล้ว
โอ้ทุบระยะเผาขน
มีหูดเดียว
กี่โมแม่งเลยกี่เออลูกโมแม่งเออ เออ
โอเคหมดนะหมดโอเคเห็นแลนไหมฮะ ต่างคนต่างแลนครับตอนนี้ เริ่มเริ่มจะไหลฮะเริ่มจะไหลเข้าไปฮะ ไหลไหลเข้าแล้วฮะทับแล้ว ยังไงครับ
ไหนเข้า
พี่จิ๊บให้เข้า
กาดเข้าไป ปั๊ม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  แพงแพงทุบคนที่แหลมเข้ามาแล้ว โอเค เอ้ยยังยังเหลืออีกตัวว่ะ ตรงนี้ตรงนี้โดน damage ว่ะตรงนี้โดน damage ว่ะ ตรงนี้โดน damage โอเคโอเคผมรอดออกมาแล้ว ซี จี ต่อครับ ซี จี เข้าต่อ ไหวอยู่นะยังยังยื้อได้อยู่นะแต่ฝั่งตรงข้ามไนท์เขาเติมทันฮะเพราะว่ามันใกล้กว่า ผมซ่อมใครดีวะเนี่ยซ่อมมั่วๆก่อนเผื่อมีคนแตก
เฮ้ยต่อยได้ต่อยได้โวแล้วโวตลอด
เนี่ยต่อยต่อยต่อยก็หมดแล้วเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
เข้ามา
เข้ามาหมดแล้วหมดแล้วเข้ามา ต่อย
ส่งแล้วส่งแล้ว
ทับเลยทับเลย
ปล่อยสั่งทับนะฮะ
ทับเลยทับเลย
ดาเมจเบา
เดี๋ยวผมเข้ามาช่วยทุบอะมาช่วยทุบแล้ว
ไหน
มันต้องมีตายอะจังหวะนี้ต้องมีคนตายแล้ว จังหวะนี้ผมทุบกระจายนะฮะ ทุบกระจายนะโอเคไหลแล้วครับ
ตายไปแล้ว
โอเคดัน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  ผมขอเพิ่มไว้ก่อน
เบียร์ประจันบาน
โอเคพร้อมนะฮะ
ต่อยตัวเป้ามัน
ปั๊มยื้อไว้ปั๊มยื้อไว้ละลายว่ะ เพื่อละลาย
เสกให้แล้วเสกให้ เสกหน่อยเสกหน่อย
เสกหน่อย ยังไงนะ
โอ้ยตัวนี้มันติดแล้วรัวๆผมเห็นคนแลนนะฮะแต่ผมกำลังหาจังหวะ เอาเลยเอาเลย
เอาให้จบให้เอาให้จบ
ได้ยัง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 ผมหาจังหวะเข้าอยู่
ปั๊มหมด
ยังยังยังดันอยู่นะฮะ
ถ่ายแล้วหลังเราเป็นคาบ้าน
ดังมาแล้วดันเริ่ม
ดันถ้าดันมาผมต้องทุบอะ แม่งหมดอะเข้ามาดิ
เติมไป
เติมไวบ้างงั้นกูซื้อปั๊มได้เลยวะ
เฮ้ยแลนมาหน่อยดิ
ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ฮะ ผมกลายเป็นตัวรับ damage
เต็มเต็ม ปั๊มปั๊ม
แกแดง
ตอนนี้ผมไม่ไม่กดอะไรทั้งนั้นนะรอรอก่อน
ทีลงแล้วพี่ทีลงแล้ว
รอรอ Knight ก่อนนะ Knight พร้อมก่อนตอนนี้ Knight ยังไม่พร้อม
แม่งยิงเตะ
มันเห็นเราไม่มี Knight
เขาก็รู้นะครับว่าฝั่งเราไม่มี Knight แต่เขาไม่โถมฮะเล่นแบบไม่ประมาทเลย
เราไม่มี Knight เลยเฮ้ย Knight มายังเราไม่มี Knight
เติมเติมอยู่ที่บ้านขวาเติมอยู่ที่บ้านขวา
มา
โอเค Knight เราโถมแล้วชนแล้วฮะ เขาชนแล้วครับ น้ำหนักรถเข็นไม่สู้ดีฮะแมมโมไนท์แทนแล้วกัน โอเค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 เฮ้ยไหลแล้วว่ะไหลแล้วว่ะ ผมแมมโมไนท์แทนแล้วอะ ถอยฮะแมมโมไนท์ ต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ยฮะ ทุบทุบอย่างเดียวครับทุบอย่างเดียวติดใบฮะ โอเคได้อยู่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  ปั๊ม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 โอ้ยเลือดเลือดมันหันมาโบผมครับ
มีแต่ไหนตัวเดียวเอง
โอ้โหเกือบเอาไว้ออกมาไม่ทันนะฮะ กดยาผิดด้วย
เนี่ยได้แล้วครับได้แล้วพี่
ติดกับปลาไว้ที่
ผมต้องทุบแล้วจังหวะนี้ฮะ
จังหวะได้เสีย
โอเค ผมใช้ทุกสิ่งอย่างที่มีครับ รถเข็นไม่แรงก็ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้
ยังไม่จบ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเดี๋ยวผมไปบัฟก่อน
ตรงหน้าวะ
เพิ่มไว้อีกไว้ไม่พอ
ก็ดึงแรงมันออกดิวะ
<laughs> ผมต้องฆ่าแม่งทุกคนนะตอนนี้ อย่าให้เข้าไปห้องหินครับ เหลืออีกตัวหนึ่งแอโร่ชาว่าตายโอเคอีกตัวหนึ่งเอาให้จบครับกันหน้าวาร์ปให้ได้ครับ ปิดคาฟ้าให้ได้ โอเคอีก สองสาม ตัวครับจะหมดแล้วแมมต่อไปครับ อย่ายอมแพ้โอเคสวยครับ ตอนนี้เรามาตีบ้านยิดเนฟนะฮะมาถึงชั้นห้องหินแล้ว ข้างในกันแน่นอึดเลยฮะ เขาบอกมันไม่สู้แล้วโอเค ดูซิไม่สู้แล้วโอ้เอาไหลกลับมาทำไม โอเคไหลแล้วฮะ ไหลแล้ว ตีครับตีสิครับ ตี ไหนบอกพร้อมแล้ว เช็คของกันหน่อย เสื้อเซฟแตกเหรอไม่เห็นแตกเลยไม่ได้ใส่
เห็นนายเห็น นับแล้วนะไหนนับหนึ่งสองสาม
ไหนเข้าไหนเข้าไหนเข้าไป
หนึ่งสองสามโบ๊ะ
ติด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 
เขาบอกหมดฮะโอเค ถ้าหมดผมต้องเข้าแล้วปิดเอฟเฟกต์เดี๋ยวฮะ ทุบแหลกครับผมจังหวะนี้ ทุบแหลกครับ โอเคจบ มีคนดันหลังมีคนดันหลังผมต้องออกไปฆ่าก่อนฮะ กิวหาอะไรไม่รู้ฮะทุบหมดครับ กิวอะไรครับ ไม่ให้เข้าครับ
ขอไอบีนะครับพี่พี่ขอไอบีหน่อย ไอบีหน่อย
โดนต่อยเพราะกระตุกช่องฮะ ถอยหลังก่อน
อันเดอร์แวร์มันมันมาเว้ย
หมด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 เลย
ออกหมดฮะพอหมดแล้วผมต้องเข้าแล้วล่ะ แก๊สแก๊สแก๊ส
หลุดเข้าไปตีหินก็ได้
กูโบแล้วกูโบดกแล้วกูโบดกแล้ว
เข้าไปตีหินเข้าไปตีหิน
กูต้องฆ่าคนว่ะ
กันละครับกันละ
อย่าอยู่หน้าวัดเติมหลังมาอีกนะ
ทุบก่อนฮะ
อีกนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยโดนต่อย
นะเดี๋ยวนะเยอะไปฮะเยอะไปฮะ damage เยอะไป โอ้ แก๊สแก๊ส
อย่าให้มองมันเข้า
บ้านโดน โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมต้องเดินออกตรงนี้ก่อนถ้าเดินออกได้ก็จบอ่ะ
เฮ้ยไหนหัวไปดิ
ยังไม่โดนนะยังไม่โดน ยังไม่โดนแต่ว่าเดินยังไม่ออก โหเดินไม่ออกเลยอ่ะ มุดก่อนมุดก่อนมุดก่อนเลย สอง อ้าวตายเลย ไม่รู้แต่เพียงต้องดักฆ่าคนไปเรื่อยๆอ่ะเซฟเซฟเข้าไปเลย ตรงนี้ ผมต้องไล่ฆ่าคนนะเอาคนนี้ใช่ไหมโอเคลุมทีละคนครับเอาเป็นตัวตัวไป
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ชั้นสองไม่มีอะไรเลย
เอาให้พังครับทุบให้ตายไปเป็นข้างๆไป
ไหวไหวข้างในไม่มีอะไรเลย
ออกมาเลยดันออกมาเลยดันออกมาเลย
ดันออกครับ
ดันออกมาดันออกมาสามแยก
ดันออกครับ
ดันออกมาไม่มีอะไรเลย
ดันออกดันออกดันออก
แยกครับไม่ต้อง
ทุบทุกคนที่ไหลออกมาโหมึงบ้าหรือเปล่าวิ่งเข้าดงอย่างนั้น โอเคมามากันให้หมดมา
เออถอยเข้าสองถอยเข้าสอง
เพื่อนสั่งถอยว่ะ
ทัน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 
โอเค
ปิดสองปิดสอง
ถอยก็ถอย
เอ พี เค ลงบ้านเก่า เอพีเคลงบ้านเก่า
เออทันปล่อยเก๋าไปเลย
ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับ
สองนาทีให้สองนาที
พันเราก็โดนกระแทกกระแทกกันอยู่
ตีแล้วตีแล้ว
สองนาทีกันให้ได้
จะยื้อไม่ได้ช็อตไหนก็ต้องตามสภาพอ่ะ
ตีมันตีได้อยู่
ผมต้อง
ตีหน่อยแบงค์
โบเลยโบหน้าว้าไปเลย
สุ่มซ่อมให้เพื่อนก่อน
แบงค์ซ่อมหน่อยแบงค์ข้างหลัง
โบหน้าว้าไปเลย หลุดปล่อยไปเลยนะหลุดปล่อยปล่อยเข้าบ้านเลยนะ ไม่ต้องไปไล่ตามคาตัสจะดันออก
โอ้ยไหลไหลไหล อ้าวเพื่อนโดนฆ่าโอ้
พันฝั่งนู้นไม่ว่างเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขาไม่ว่าง
เออ ไม่ว่างเลยเล่นเล่นกับกูทั้งพันเลยไม่ว่างเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
ซ่อมฟูลเพจเซฟแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้
เอาเอาเอ้ยตูนเวทมาฆ่าดิ คาตัสคาตัสจะออกไอ้สัตว์ ข้างหลังยิงหน่อยสัตว์ตกกันหน่อยดิวะ
ไอ้ตีจีเขาออกมาช่วยอยู่กูโบอยู่โบอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตูพี่ตูตีไปว่าเก่าพี่ตูตีไปว่าเก่า ไอ้เจ๊มึงยื้อหลังนี้ไว้นะไหนนะ แบกปั๊มปั๊มมาอยู่อยู่กับอีน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปว้าเก่าไปว้าเก่า
ฟันอย่างนี้
ตายวาตายได้
ไหนโบนาวะไหนโบนาวะชั้นสองอ่ะ
ได้เก่าตายบอลฮอนนะ
ต่อยที่ต่อยที่
ไหนช่วยกันโบนาวะด้วย
ฆ่าใครก็ได้ที่เอาได้ก่อน
เออ
มึงมึงจะตอมกัดเหรอ
ยื้อ safety ไว้ยื้อ safety ไว้ safety ไว้หน่อย
จะบ้าเว้ยจะบ้าเว้ยฮะเซตี้วอลเหรอเซตี้วอลเหรอ ใครใคร dispel กลับก่อน ไม่โดน dispel โดนอะไรสักอย่างหนึ่ง เอส ซี ไอ้นั่นมันลด
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันไม่ต้องดัน
กาต้า กี่นาทีฮะ
อ่างไหน
ทุบให้กระจาย
โอเคไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ข้างหลังเป็นไงข้างหลังยังกาดเข้ามาอยู่อยากกาดใช่ไหม แต่เขาก็ไม่ดันมาโอเคหมดเวลาหมดเวลากูเข้าแล้ว
ทืบมันดิทืบมันดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่มือทีเอ็กเนี่ยเอาทืบมันดิ
เออ
เอามันดิเอามันดิดันออกมาเลย
เออรู้ใจเย็นๆข้างหลังอยู่
ดันออกมาเลยดันออกมาเลย เออเนี่ยลุมเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเล่นมันดิ
ไหนอยู่ตรงไหน ไหน นี่เหรอ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ